เหมือนพี่มีผิดเลย
เหมือนเจ้ามากกว่า
พี่แฟนแล้วพี่
โอ้ ความรัก มันเกิดขึ้นแล้ว เมื่อได้เจอน้องลูกแก้วทาน ตะวัน
เว้นวรรคนานใจหายกลัวลงคานทั้งวัน
นี่แหละตัวจริงเสียงจริงเลย ลูกแก้ว
ช่างสวยสดใส
ไม่ใช่วันเพ็ญเหรอ
อยากเข้าไป
วันเพ็ญนั่นแหละ
ประสาน กับแม่ตาหวานดังว่า ช่างเหมือน นางฟ้า ทลาลม ลงมาถล่ม สุริยา
น้องเราเดี๋ยวเขินอายนะพี่
เขา ส่งสายตา ไม่ซื่อ ยืดมาเป็นสื่อสัมพันธ์ น้องขอเซโนพี่โตอภิวัน ไม่กล้าจะหัน มองหน้า ถึงไม่อยากผ่านไม่อยากพบ ทำได้แค่หลบ สายตา
เออ
เอ๊ะ ยังไงกัน
เป็นอะไรนะฮะสุริยา มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
น้ำมันเย็นชื่นใจ
ไหนบอกว่ามาแป๊บเดียวแล้วจะกลับไงลูก
แหมจริงเชียว
พอดีว่าเดี๋ยวผมมีธุระที่จะคุยกับ น้องชายสุริยาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปรึกษากันแป๊บเดียวกันครับลุง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับผม
อ้าวได้
มาคุยกับฉันสักครู่
นี่
มานี่เร็ว
ว่ายังไง
ฉันไม่อ้อมค้อมไม่เสียเวลาแล้วกันนะ
เอาไง
ฉันอยากให้พี่สองคน ไปเป็นผู้ใหญ่สู่ขอวันเพ็ญให้ฉันหน่อย ฉันอยากแต่งงาน
เอาอย่างนี้ถ้าเลือกเป็นผู้ใหญ่เจ้าเนี่ยผู้ใหญ่สุดแล้ว
ผมตลอดเลยนะพี่ ผมเป็นนะ
เจ้าเป็นผู้ใหญ่สุดแล้วไปพูดให้หน่อยเร็ว
ผมเป็น
พี่ลองคุยให้หน่อยเขาอยากได้เงินทองเท่าไหร่อีโนกี่ลังกี่โรงงานพี่เอาให้เขาเลย
ๆเร็วๆ
เดี๋ยวพี่จัดให้แล้วกันเดี๋ยวจะเหมา รถ ตู้คอนเทนเนอร์ให้เลย ลุงครับ ผมมีเรื่องที่
เสียงใครพูดเรื่องอีโน
เดี๋ยวรอก่อน
ใครพูดเรื่องอีโน
เดี๋ยวผมกำลังหาให้ครับ
เอา
ลุงพอดีว่าผม มีเรื่องอยากจะปรึกษาลุงสักเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก
ปรึกษาเรื่องอะไร เรื่องสำคัญเหรอลูก
พอดีว่าจะให้ ลุงนั่นน่ะ
ทำไม
เป็นเฒ่าแก่